แม่เสร็จแล้ว
หลาเขียนเสร็จแล้วอ่ะลูก โอ้ยไอ้ยายเขียนกอไก่ <laughs> น้องย่าหัดเขียนกอไก่ตามแม่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง อันนี้ อันนี้ที่แม่เขียนนะคะ ส่วนอันนี้ เอาโชว์ดิ จับจับตั้งขึ้นเลย จับตั้งขึ้นอย่างนี้ลูก ส่วนอันนี้พี่อัญญาเขียนค่ะ พี่อัญญาเขียนเองค่ะ เก่งจังเลยลูก อยากเขียนพี่น้องเขียนแม่เขียนก็อยากเขียนตามแม่ โอเคสองสาม
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พี่น้อง That's mine.
กอเอ๋ยกอไก่
กอเอ๋อกอไก่
เอ๊ะพูดไหม โอเค ขอไข่ในเล้า
ขอไข่ในแล้ว
ขอขวดของเรา
ขอขวดของเรา
คอควายเข้านา
ขอควายคนนา
คอคนขึงขัง
ขอโคขึงขัง
คอระฆังข้างฝา
ขอรักขังข้างฝา
หนูพูดไหมลูก งองูใจกล้า
น้องงองถอยค่ะงา
จอจานใช้ดี
ซาลูโฮ
จอจานใช้ดี
เจ้าจันไทยดี
อ่าไม่ใช่จอจานแล้วตรงเนี้ย นี่ชอชิงตีดัง
เจ้าชิงจีดัง
ชอช้างวิ่งหนี
ช้าช้าวิ่งหนี
พูดดังๆแน่นๆนะขอ yes ซอโซ่ล่ามตี
โซโซล่ำดี
ชอกระเชอคู่กัน
ชอกระเทอคุ้งกัน
ดูด้วยนะ ยอผู้หญิงโสภา
ยกผู้หญิงโสภา
ดอดอชฎาสวมพันธ์
โตชดาสัวพันธ์
ดีมาก ตอประตัก ตอประตักหุนหัน
โตประตักคุณหัน
ทอทันฐานเข้ามารอง
เธอ I will say det er det sværeste.
ทอทันฐาน
เธอท่านฐาน
เข้ามารอง
เข้ามารอง
เดี๋ยว ตัวนี้ตัวนี้ ทอนางมนโท
โพรังมุนโท
ทอนางมนโท
โพนังมุนโท
หน้าขาว
หน้าขาว
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง
ชาปตาลงยัน
นอเนนไม่มอง
นอนเนนไม่มอง
ดอเด็กต้องนิมนต์
นอนดอเด็กดำมีมุน
ตอเต่าหลังตุง
ดอเต่าหลังดุน
ทอถุงแบกขน
ทอถุงแหลกผล
ทอทหารอดทน
ทอทหาร อดทน
ทอธงคนนิยม
Jeg prøver at sige det igen.
ทอธงคนนิยม
Øh, det er det sværeste.
ทอธง
ทอทง
คนนิยม
คนนิยม
นอหนูขวักไขว่
นอนหนูขวักไขว่
บอใบไม้ทับถม
อมใบไม้ทับถม
ปอปลาตากลม
ปตา
ปอปลาตากลม
กระ Jeg kan ikke!
เอาใหม่เอาไหนนะปอปลา
ปอปลา
ตากลม
ตากลม
พอผึ้ง
ปอปลา
เนี่ย
ตากลม
เนี่ยพอผึ้งทำรัง
พระผู้ทำรัง
ฝอฝาทนทาน
ฝาฝาทงทัน
พอพานวางตั้ง
พอพานหวังตั้น
ฟอฟันสะอาดจัง
ฟอฟ้าจาก
นี่นี่ทำอย่างนี้ดู
ตัน
พอสำเภากลางใบ
Øh, jeg kan ikke huske nu.
พอสำเภากลางใบ
På สะพาน
กลางบกลางใบ
บอก อืม
โอเค มอม้าคึกคัก
มอม้าคึกคัก
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
อืม
โอเค รอเรือพายไป
รอเรือ ทำ ไป
ลอลิงไต่ราว
นอน ต่อไป
ลอลิงไต่ราว
ลอลิงไต่ลาว
วอแหวนลงยา
วอแหวลงยา
สอศาลา เงียบเหงา
สอสลาเหียบหนาว
สอบอฤษี
สอปรสี
หนวดยาว
หนวดยาว
สอเสือดาวคะนอง
เซลเสือดาขนอง
เออ หอหีบใส่ผ้า
หอหีบสายผ้า
รอจุฬาท่าพยอง
รอจุฬา ท่าพยอง
ออ่างเนืองนอง
ออ่านยองนอง
ฮอนกฮูกตาโต
Ej, hvorfor siger du så? Så kan jeg jo ikke huske det.
หอนกฮูก
ฮอนกฮูก
ตาโต
ตาโต
เดี๋ยวแม่จะหาภาพมาติดให้วันหลังอ่ะ แอนยะ เอ่อ for lind en næste gang jeg skal finde, fordi det der, det går gaj, det er også kylling, ขอขวด det flasker. Det er alle billeder. Du kan se det på min telefon. น้องเอยอยากเขียนกอไก่จ้ะ เห็นแม่เขียนก็อยากเขียน เขียนไม่สวยก็ ต้องเขียนให้สวย <laughs> ตัวหนังสือน้องเอยา <laughs> ไก่เคียงกับของแม่เลย ชอช้างขึ้นก่อนนะ เพราะว่าน้องเขียนผิดก็เลยเขียนชอชิง แม่ก็เลยบอกว่าให้เขียนชอชิงทีหลังก็ได้ลูก โอเค แล้วก็ชอกระเชอ